คุณผู้ชมคะกรมส่งเสริมการเกษตรเขาจัดงานวันผึ้งโลก ครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 6 แล้วนะคะ ที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ ภายใต้หัวข้อนะคะผึ้งแมลงตัวเล็กประโยชน์ยิ่งใหญ่ธรรมชาติยั่งยืนค่ะ มีเกษตรกรนะคะ ผู้เลี้ยงผึ้งแล้วก็ผู้ประกอบการที่จำหน่ายเรื่องของเกี่ยวกับแมลงเศรษฐกิจเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
เข้ามาร่วมงานกันนะคะ แล้วก็มาจำหน่ายสินค้าเป็นจำนวนมาก เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจด้านผึ้งและแมลงได้เป็นอย่างดี ติดตามได้จากรายงานชิ้นนี้ค่ะ
กรมส่งเสริมการเกษตรขับเคลื่อนส่งเสริมการเลี้ยงผึ้งและแมลงเศรษฐกิจเพื่อสร้างรายได้เสริมให้แก่พี่น้องเกษตรกรพร้อมสนับสนุนการจัดงานวันผึ้งโลกในวันที่ 20 พฤษภาคมไปอย่างต่อเนื่องทุกปีในปี 2566 เป็นการจัดงานวันผึ้งโลกครั้งที่ 6 ภายใต้หัวข้อผึ้งแมลงตัวเล็กประโยชน์ยิ่งใหญ่ธรรมชาติยั่งยืน
เรามีการเลี้ยงแมลงเศรษฐกิจที่หลากหลายอยู่แล้ว และกลุ่มผึ้งเนี่ยมีมูลค่าทางเศรษฐกิจค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์ในวันนี้เราจะยกระดับในเรื่องของการพัฒนาการผลิตของเกษตรกรให้มีศักยภาพมากยิ่งขึ้น การเชื่อมโยงเครือข่ายการสร้างสรรค์คุณค่าเกิดมูลค่าเพิ่ม เป็นการพบกันระหว่างภาคีเครือข่ายทั้งประเทศทั้งภาครัฐภาคการศึกษาก็ผู้ประกอบการด้านผึ้งและเกษตรกร อยากให้เกษตรกรคนทำผึ้งเนี่ยใช้พลังของโซเชียลในเรื่องของการสร้างสินค้าของตัวเองให้เกิดเรื่องของ brand loyalty ก็จะทำให้เรื่องของผึ้งนะครับเป็นสินค้าที่มันเป็นที่ต้องการและถูกยกระดับให้มีมูลค่ามากขึ้นครับ
นอกจากสุขภาพที่ดีของผู้บริโภคแล้วยังช่วยรักษาระบบนิเวศให้ยั่งยืนเป็นการสร้างรายได้ให้เกษตรกรมีรายรับที่มั่นคงตลอดปี